วันนี้ ทุกคนต้องยอมรับความจริงนะครับว่าได้ข้อยุติแล้วเรื่องของ นะครับไม่มีการปัสสาวะท้ายเรือ ไม่มีการตกท้ายเรือ บาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือนะครับเส้นผม3เส้นที่ตำรวจนำมาก็ไม่ใช่เป็นวัตถุพยานที่น่าเชื่อถือนะครับดังนั้นอย่าหลงประเด็นนะขณะนี้ อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะครับว่าจะมีผู้ต้องหาทั้งหมดกี่รายนะที่จะต้องถูกดำเนินคดีนะครับนะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า คนบนเรือเนี่ยโดนแน่นอน5คนเอารวมทั้ง6คนอ่ะโดนแน่นอนนะครับจะโดนกี่ข้อหาเท่านั้นเองนะครับส่วนของตำรวจอัยการนะครับหมอนิติเวชอันเนี้ยผมบอกตรงว่า โดนฟ้องแน่นอนนะครับนะผมมั่นใจว่าโดนฟ้องแน่นอนนะจะช้าจะเร็วแน่นอนนะครับส่วนคนที่ร่วมสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นตำรวจที่มาเป็นที่ปรึกษาของตาเรือหรือของปอหรือคนที่มาเป็นพยานเท็จอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมบอกให้เลยว่าผมไม่มีปล่อยแน่นอนนะครับนะสิ่งสำคัญที่สุดคือในวันที่3เนี่ยจะมีการสอบเบิร์ดเทคนิคนะครับวันที่4สอบสมพงษ์กับ4 5 6สอบสมพงษ์กับเพื่อนที่ไปเจอน้องแตงโม วันที่7สอบพี่แตงพงศกรวันที่8สอบ พี่บีมสรัญยู วันที่9สอบโบทีเค วันที่10นะครับสอบบอล NBC วันที่11สอบ เลขาส่วนตัวของ นะครับ พี่ธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแล้วก็ วันสุดท้ายสอบเบียร์ NBC นะครับนะอันเนี้ยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ ให้คำปรึกษาคนบนเรือนะครับ
ครับแล้วในวันนี้ครับทางพี่โจ๊กเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการพูดถึงเหตุการณ์เมื่อ3 ปีที่แล้ว
อย่างนี้ครับพี่โจ๊กเนี่ยนะครับก็ เนื่องจากว่าแกไม่ได้กลับมาเป็นตำรวจนะครับดังนั้นเนี่ย แกก็อยู่ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุผมก็ให้แกเนี่ยมาเล่านะครับวิเคราะห์ต่างๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะมาช่วยเรื่องคดีหรือที่จะเกี่ยวข้องคดีนะครับแค่มาวิเคราะห์ให้ฟังว่าเมื่อ3 ปีก่อนแกถูกสั่งอย่างไรบ้างแค่นั้นเองนะครับ
แล้วมันเป็นประโยชน์ต่อทางคดีไหมครับ
ก็คืออย่างน้อยสุดคือก็รู้ว่ามันมีผู้ใหญ่สั่งห้ามมาทำคดีนี้ถูกไหมครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นความเห็นของนักสืบที่เป็นสืบสวนสอบสวนของตำรวจมานานก็ให้แกเล่าประสบการณ์แค่นั้นเองนะครับส่วนเรื่องของการทำคดีก็เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดไม่มีอะไรเป็น
ไม่ คือในเรื่องแตงโมที่วันที่เสียชีวิตนะครับนะผมเสียไปที่นัดแตงโมนะครับแต่ว่า วันนั้นประมาณ5 ทุ่มกว่านะฮะขนาดนั้นผมเป็นดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะครับก็มี คุณเอสุภชัยนะฮะที่เป็นเพื่อนภรรยาผมเนี่ยเป็นคนใต้ด้วยกันนะฮะเขาก็โทรหาภรรยาผมว่าเอ๊ะบอกพี่โจ๊กหน่อยแตงโมเขาตกน้ำนะ ผมก็เลย รีบโทรศัพท์ไปสั่งผู้กำกับ ท้องที่รับผิดชอบนะว่าให้ลงไปดูและให้ลงไปช่วยเหลือนะฮะ พอเช้าผมก็เห็นมีข่าวออกเยอะแยะแล้วนะฮะว่าแตงโมตกน้ำหาศพไม่เจออะไรต่างๆนะสุดท้ายก็มาเจอศพ นะ ทีนี้ ผมก็ไม่ได้ลงไปดูคดีนี้หรอกนะครับนะเพราะว่าผมเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.ที่รับผิดชอบงานสืบสวนในพื้นที่ภาค8ภาค9โซนทางตอนใต้นะครับ
อืมค่ะ
นะทีนี้ ผมก็เลย ดูมา2 วันแล้วเห็น มีการโต้แย้งไปโต้แย้งมาระหว่างประชาชนก็โต้แย้ง ตำรวจผู้จัดการรองผู้จัดการออกมาโต้แย้งนะ ผมก็บอกว่าคดีนี้มันชักจะเละแล้วนะผมก็เลยโทรศัพท์ไป เรียนท่านรองผบ.ตร.นะว่าเอ๊ะพี่ครับคดีนี้เนี่ย เราจะลงมาทำเองไหมเพราะดูท่าทางมันจะเละแล้วนะเดี๋ยวองค์กรมันเสียหายนะครับนะท่านรองผบ.ตร.ท่านนั้นก็บอกว่า เดี๋ยวจะ เรียนท่านผบ.ตร.ก่อนเพราะว่าการไปรองผบ.ตร.และผู้ช่วยผบ.ตร.จะลงไปทำคดีอะไรต้องให้ผบ.ตร.สั่งนะฮะ
อืมค่ะ
ทีนี้ พอวันรุ่งขึ้นรองผบ.ตร.ท่านนั้นก็เลยโทรมาหาผมอีกทีหนึ่งบอกว่าเอ๊ะโจ๊กเรื่องนี้พี่ว่า เราอย่าไปทำดีกว่าเพราะดูท่าทางมันทะแม่งทะแม่ง
อืม
นะ พอบอกแค่นี้ผมก็ต้องหยุดนะครับเพราะว่าผมไม่ทำไม่ได้นะแต่ทีนี้ว่าในเรื่องนี้ถามว่าทำไมโอ้ถ้า3 ปีแล้วทำไมผมไม่ออกพูดตอนนี้คือไม่มีอะไรเพียงแต่ว่าที่ผ่านมานักข่าวเนี่ยจะชอบถามผมเรื่อง call center สแกมเมอร์นะฮะหรือว่าเรื่อง จีนทำจีนเดาจีนเทาจีนดำนะเพราะว่า สื่อมวลชนมองว่าผมทำเรื่องนี้แต่สื่อมวลชนไม่รู้ว่า เรื่องคดีแตงโมเนี่ยผมมีข้อมูลยังไงก็เลยไม่มีใครมาสัมภาษณ์ไม่สัมภาษณ์ผมก็ไม่ได้พูด
อ๋อ อา
จนกระทั่งเมื่อวานพี่เสถียรเนี่ยเขาอยากได้ความรู้ทางวิชาการของผมว่ามุมมองของผมเรื่องนี้เป็นยังไงผมก็เลย บอกพี่เสถียรว่าเรื่องนี้ผมมีข้อมูล อยู่พอสมควรว่ามันมีความพิรุธยังไงใช่ไหมครับตั้งแต่ตอนเริ่มต้นคดีแล้วนะว่ารองผบ.ตร.เนี่ยยังบอกผมเลยว่าอย่าลงไปทำเลยคดีนี้มันดูทะแม่งทะแม่งนะผมก็รู้แล้วว่าถ้าพูดแบบนี้มันต้องมีการสั่งมา
อืม
นะว่าให้ทำแบบนั้นแบบนี้นะ